ค่ะ
โอ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ทุกทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้นะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยมีโชคมีลาภนะคะ ขอให้ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเลยค่ะ อ่า วันนี้เราจะมาอัปเดตชีวิตเราหน่อยนะคะ หลังจากที่เราเงียบไปประมาณแบบเดือนกว่าไม่ได้อัปโหลดคลิปอะไรให้ทุกท่านได้ชมเลยนะคะ แม้แต่ปีใหม่ก็ สวัสดีปีใหม่ได้ช้ามากเลยนะคะ เพราะว่า เพราะว่าอะไรคะ เราติดโควิด ยกครอบครัวค่ะ อุ๊ย เดี๋ยวก่อนค่ะ ลูกให้มามี่อ่าอัดคลิปแป๊บหนึ่งก่อนจะอยู่กับแม่ไหม
กับแม่
โอเค อ่าถ้าถามว่าเราติดได้อย่างไรนะคะ ต้องเกริ่นก่อนแบบว่า ทางครอบครัวเราเนี่ยมีการตรวจโควิดอยู่ตลอดเวลาที่เรามีอาการเหมือน
มาตรวจโควิด
เหมือนมีแบบว่ามีอาการเป็นหวัดนะคะอ๋อเราไม่ตรวจแล้วค่ะลูกตอนนี้เราไม่ตรวจแล้วค่ะที่ดาเป็นติดโควิดไปแล้ว
มาตรวจโควิด
ตอนนี้เรารักษาตัวใกล้จะหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ ก็อ่ะแวะเข้า <laughs> เข้าเรื่องการตรวจโควิดก่อนนะคะ เราก็ตรวจทาง พี ซี อาร์ เนี่ยแหละค่ะ ที่ค่ายเราไปตรวจที่ค่ายทหารนะคะ พอดีที่ค่ายทหารเขาก็จะมีแบบว่า drive thru ให้ไปตรวจนะคะ มีคลิปให้ชมนะคะว่าเออเราไปตรวจโควิด
จะตรวจ drive through dinosaur ตรวจ
สิบเก้า เป็นยังไง นะคะ
คุณพ่อพามาตรวจโควิด สิบเก้า นี่ไง มาต่อคิวตรวจตึกข้างหน้านะคะ ไหนอาการมันเป็นยังไงบอกมาสิ เป็นไข้ปวดศีรษะ โอบรองโก
ไม่มีอะไรแล้วมันเป็นไข้ธรรมดาไม่มีอะไรแล้ว
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาก็มาสอบถามข้อมูลของเราสองคนเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะ กลับมาหาเราอีกรอบ แล้วก็ส่งตัวเราไปตรวจอยู่ตรง station ตรงนั้น <laughs> งานหนักนะเนี่ย ดูสิ busy มาก
And this is if you need it for work. It says if your test comes back positive to isolate for five days,
Okay.
and then you can return to work if you're fever free.
Okay. Thank you.
You're gonna uh, turn left right here, where the arrows turn.
Mm-hmm. Okay. Thank you.
Thank you.
Have a great day.
See you.
ใกล้แล้วค่ะ สวรรค์น้อยๆของเราอยู่ตรงนั้น
Good afternoon.
Afternoon.
Uh, who's all getting tested today?
What of us?
All right, I'll take your label. Thank you. This is y'all's. Um, it just says you can get the results on TRICARE Online within seventy-two hours.
Mm-hmm.
Can I have you verify? Three. All right, and I'll be right back.
Ah.
เป็นไงบ้างคะ
Ah. Great.
อ่ะ
Oh my God.
ดิฉันไม่อยากจะพูดถึงผิวดิฉันเลย
Good afternoon.
Good afternoon.
Thank you. Can you verify your full name and date of birth? All right, you can pull your mask down whenever you're ready. We're gonna go left side first. One, two, three. And right, one, two, three. All right, and you guys are good to go. As soon as they're done with the car ahead of you, exit is straight ahead and to the right. You have a nice day.
Okay. Thank you.
Mm.
<laughs> ทรมาน รูจมูกเหนือสิ่งใด <laughs> เสร็จสิ้น เดี๋ยวอีก a few hours เราก็เช็คผลที่ อ่า TRICARE นะคะ เดี๋ยวจะได้มาอัปเดตกันว่าผลเป็นยังไง Negative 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 เฮ้ย ทรมาน โอเค ตอนนี้ก็ตรวจ Covid19 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กลับบ้านกันค่ะ สองสามชั่วโมงก็มาตรวจผลกันนะคะ
อุ้ยไม่กัด <laughs> ธิดาเนี่ยนะ ก็ถ้าถามว่าเราติดได้อย่างไร ธิดาจ๋ามาไม่อัดคลิปอยู่ค่ะ จะอยู่กับแม่ไหม
แม่
โอเค คือถ้าจะถามว่าเราเราเนี่ยติดโควิดได้ยังไง คือเราต้องบอกก่อนว่าอ่าเล่ายาวนิดหนึ่งนะคะ คือเราเนี่ยไป ski trip ที่โคโลราโดมาเมื่อเมื่ออ่าเมื่อปลายปลายเดือนธันวานะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็มีอาการแบบว่าเอ่อเหมือนเป็นหวัดอะไรอย่างเงี้ยคือเริ่มต้นจากคุณพ่อคุณลูกเขาจะเป็นหวัดตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกายนเนาะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มีการตรวจโควิดมาเรื่อยๆ มันเป็นเป็นหายหายอะค่ะ แล้วก่อนที่เราจะบินเนี่ยอ่าแอนก็มีแบบว่าอาการเริ่มเป็นคนนี้แอนจะเป็นคนอ่ามีอาการคือหลังสุดว่าเออเริ่มเจ็บคอแต่ไม่มีไข้นะคะ เจ็บคอคือแบบว่าไอจามอะไรเงี้ยคือคือเราจะเป็นอย่างนี้อยู่ช่วงหลังๆมาคือเราจะเป็นอย่างนี้เนี่ยเราก็มีการตรวจตรวจมาตลอดก่อนที่เราจะบินเนี่ยสามวัน เอ่อสามวันนี้เราไปตรวจผลออกมามันก็เป็นลบนะคะ อาการมันก็ไปไปมาๆขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็เอ๊ะสงสัยมัน allergy เนาะเพราะว่าอากาศที่โคอ่าที่เท็กซัสเนี่ยมันขึ้นขึ้นลงลงมาก อ่า นั่นแหละค่ะ แล้วของธิดาเนี่ยบางทีไปโรงเรียนเนาะแล้วก็ได้รับหนังสือมาว่าเออ expose to คนที่แบบว่าเออติดโควิดเราก็จะแบบว่า panic หรือว่าแบบคือเราก็ต้องไปตรวจดูอยู่แล้วอ่านั่นแหละค่ะวกเข้าเรื่องนี้นิดหนึ่งเนาะเราเออไปตรวจโควิดก่อนที่จะบินไปโคโลราโดก็ผลออกมาเป็นลบนะคะ แล้วคุณพ่อเนี่ยจะเป็นคนที่แบบว่าตรวจหลังสุดเลย ผลออกมาก็คือเป็นลบเราก็บินไปพอไปบินบินจากอ่าเท็กซัสไปโคโลราโดเนี่ยอากาศมันแบบคือต่างขั้วมากคือที่นี่นี่แบบอากาศอุ่นประมาณ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบฟาเรนไฮต์นะคะ พอบินไปโคโลราโด ว้าว ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ฟาเรนไฮต์อะไรอย่างเงี้ย คือแบบเย็นมาก พอไปถึงก็อาการมันก็แบบว่าต่อต่อเนื่องอะค่ะ นั่นแหละ เราก็ยืนยืนยันผล เนี่ยเนี่ยผลออกคือล่าสุดเลยบอกเออ ผลแบบว่าเออติดลบนะอะไรอย่างเงี้ยคือแม่กับลูกคือตรวจไปก่อนหน้านั้น นั่นแหละค่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เออ อ่าเที่ยวที่โคโลราโดใช่ไหมคะ อาการก็แบบว่าอ่าขึ้นขึ้นลงลงไม่ใช่เป็นเป็นหายหายแล้วค่ะ มันก็เออมีอาการแบบว่าหนักขึ้นมาแล้วก็หายไปอย่างเงี้ยแล้วก็เอออากาศมันคงจะแบบว่า อ่า เป็นประมาณนี้แหละอากาศมันเย็นยิ่งไปเล่นสกีนี่คือแบบอากาศมันก็เย็นใช่ไหมคะ แต่คือแบบไม่มีอาการอะไรคือไม่มีเหนื่อย ไม่มีอะไรแต่คือก็ยังมีเจ็บคอเจ็บคอนี่คือมันก็จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะมันก็เหมือนเป็นหวัดทั่วไป หลังจากที่ลงเล่น กลับจากเล่นสกีลงมาแล้วมันก็มีเพลียมีเหนื่อยนิดหน่อยเหมือนแบบว่าวิญญาณจะออกจากร่างอะไรเงี้ยนี่คือเฉพาะของแอนนะคะ แต่คือธิดาไม่มีอาการอะไรเลย ส่วนคุณพ่อ คุณพ่อก็แบบดีขึ้นเรื่อยๆถ้าพูดถึงอาการเนี่ย จะสรุปให้ฟังอีกทีนะคะ คือแต่ละคนเนี่ยของคุณพ่อเนี่ยเขาก็จะแบบว่าก็มีเหมือนกันของคุณพ่อคุณแม่ แต่คือธิดานี่คือจะมีแค่ไอกับน้ำมูกเนี่ยแหละค่ะ ส่วนคุณพ่อคุณพ่อก็จะแบบอ่า อ่าแสบคอเนาะ sore throat ใช่ไหมคะ แล้วก็แบบว่าเออมีไอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เท่านั้นส่วนลูกเนี่ยคือเราเห็นอยู่แล้วว่าคือเขามีไอมีน้ำมูกอะไรอย่างนี้ แล้วก็ ถามว่าเขาเจ็บคอไหมเขาก็บอกไม่ได้ว่าเจ็บคอไม่เจ็บคอเราไปหาหมอหมอก็เช็ค แล้วก็แบบว่า มันก็มีแดงนิดหน่อย แล้วก็มีหูก็แดงหน่อยเพราะว่ามันเข้าไปได้รับไวรัสเข้าไปใช่ไหมคะ แต่คือเราก็เฝ้าระวัง และธิดาก็มีเพิ่มอีกอย่างคือแบบ อ่ามีอาเจียนนะคะเราก็ไปหาหมอค่ะ ให้ยาอะไรมาแต่คือให้ยาที่แบบว่าอ่าไม่ให้อ้วกนะคะ แบบว่าที่ไม่ให้มันแบบมีอาเจียนนะคะ ก็ให้กินเวลาที่มีอาการอาเจียนอุ้ยธิดามาเล่าให้ฟังหน่อยสิคะว่าตอนที่ธิดาตรวจพบว่าธิดาติดโควิดนี่ธิดามีอาการอย่างไรบ้างคะธิดาจามใช่ไหม ธิดามีน้ำมูกใช่ไหมคะ แล้วธิดาก็ไอใช่ไหมคะ แล้วธิดามีอาเจียนด้วยใช่ไหมธิดาอ้วกใช่ไหม you vomiting ใช่ไหมคะอู้แล้วธิดาไปหาหมอใช่ไหมคะ แล้วคุณหมอตรวจอะไรมั่งนะ ตรวจคอดูว่าธิดา strep ไหม ต่อมทอนซิลอักเสบไหม มีแบบว่าอ่า ear infection ไหมหูอักเสบไหมโอ้ tummy ache คือตรวจเช็คผลออกมามันก็เป็น
Tummy ache.
negative หมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละค่ะ คุณพ่อก็แบบว่ามีมีอาเจียนอยู่สองรอบ เหมือนแบบว่าอาการคล้ายๆอ่าอ่าอะไรอาหารเป็นพิษ แต่คุณแม่ไม่มีอาการอะไรเลย <laughs> คุณแม่อึดแล้วอ่าต่อไปเราอ่าดูแลรักษาตัวเองยังไงนะคะ ก็หลังจากที่เราอ่าไปตรวจโควิด สิบเก้า ใช่ไหมคะ แล้วอ่ามันก็จะมีเอกสารมาเนาะ คือแบบว่าเราก็กักตัวก่อนอะไรเงี้ยแล้วแล้วยิ่งผลแบบ
Wow, no.
เป็นบวกมาเราก็ต้องแบบว่ากักตัวอยู่ประมาณ ห้า วันนะคะ แล้วในช่วงนี้เราก็แบบไม่ได้ไปออกไปไหนเลยนะคะเราแบบว่ามีผลเป็นบวกเราก็แบบไม่ไปไหนอยู่แล้ว เพื่อเป็นการที่ไม่แพร่เชื้ออะไรเงี้ยค่ะ เราก็อยู่บ้านตลอดใช่ไหม daddy ก็หยุดงานลูกก็หยุดโรงเรียน แล้วเรื่องอาหารการกินเราก็มันโชคดีเนาะมันมี Delivery อะค่ะ เราก็สั่งอาหาร จาก เอช อี บี มานะคะ เดี๋ยวก็จะมีคลิปให้ชมนิดนึงนะคะ
สถานการณ์เราติดโควิดเราก็ส่ง Delivery จาก เอช อี บี นะคะ เขามาส่งที่หน้าบ้าน <laughs> เราไม่ได้เตรียมโต๊ะไว้ให้ เขาก็มาวางของไว้เต็มหน้าบ้านเลย เดี๋ยวก็ต้องเช็คของว่าได้ครบไหมนะ พนักงานคนนี้มาส่งไม่มีกดออดเลยค่ะ แต่ว่าเขาก็ส่ง message มาบอกแล้วแหละว่าเออ จะมาถึงแล้ว <laughs> ธิดา ธิดามีอาหารแล้วธิดาไปนอกบ้านไม่ได้ ไปช่วยกันขนของค่ะไป
ไม่มาลงไม่มาไม่มา
อ่ะรออยู่ตรงนี้ค่ะไป
เดี๋ยวที่เอามาให้เอา
เดี๋ยว daddy เอามาให้เดี๋ยวธิดายกไปวางตรงเคาน์เตอร์ให้นะคะโอเคไหม ไป โอเค good girl รอดชีวิตแล้วค่ะ เอช อี บี มาส่งของแล้ว
ในช่วง Home Isolation นะคะ เราดูแลรักษาตัวเองยังไง เราก็ต้องรักษาไปตามอาการนะคะ เพราะที่นี่คือมันก็แตกต่างจากที่ไทยเนาะ ที่ไทยนี่ก็คือจะเป็นแบบ คิดว่าที่ดูข่าวนะแอนก็แบบไม่ไม่รู้ที่แน่นอนว่าเขายังไง คือเขาป่วยมีเหมือนพี่ชายแอนกับภรรยาเขาเนี่ยเขาติดโควิด หลังจากที่เขารู้ผลเขาก็ไปรักษาตัวไปนอนไปอยู่ที่โรงพยาบาลเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ที่นี่นี่คือผลเป็น ผลเป็นลบยังไงเราก็เราก็ยังอยู่ที่บ้านถ้าอาการไม่หนักจริงๆ เราก็จะแบบว่าไม่ได้ไปหาหมอไปพบหมอนะคะ เราก็รักษาตามอาการอย่างเงี้ยแอนก็มีไปปรึกษาหมอมาตอนที่แบบว่าเราไปตรวจ Covid19 แล้วผลเป็นลบนะแอนบอกว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดผลเป็นบวกนะเราต้องทำตัวยังไงอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเราก็ต้องรักษาตัวเองอยู่ที่บ้านรักษาตามอาการไป ถ้าเรามีไข้อย่างเงี้ยเราก็ กินยาแก้ปวดลดไข้ไปอย่างไทลีนอลไอโบโปรฟินหรือโมทริน แล้วถ้าเกิดไอเนี่ยคือแบบว่าสำหรับเด็กเนี่ยคือเขาไม่มียาแก้ไอให้อยู่แล้วเขาก็เขาก็มีแนะนำแบบว่า home remedy แบบว่าเอออะไรก็ได้ที่แบบว่าอย่างน้ำผึ้งอะไรเงี้ยเออใช่อย่างเงี้ยแอนเอามาลองทำดูแบบว่าที่ดามันก็ชอบดื่มอ่าน้ำผึ้งผสมกับอ่ากับน้ำอุ่น แล้วก็แบบว่าใส่เกลือนิดนึง ใส่มะนาวอะไรเงี้ยที่เราจะชอบชอบดื่มมากส่วนคุณพ่อคุณแม่เนี่ย แบบ <laughs> ยิ่งแบบว่า sore throat อ่าแบบมีแบบปวดหูแบบไม่แต่ไม่ได้มีไข้นะคะ เราใส่ไปเลยบอก Vicks ที่เป็น เด คิว ไน คิว อะค่ะ แล้วก็แบบว่าอ่า Mucinex ด้วย แล้วแบบว่าเอาอะไรคะลูกเอาอะไร เอาที่ดาดื่มอ่าที่ดากินไปแล้วไม่ใช่เหรอคะอ่าแล้วส่วนนอนกลางคืนเนี่ยค่ะที่บ้านเราจะมีแบบว่า warm อ่า warm mist humidifier แล้วก็อ่า แล้วก็ cool mist humidifier นะคะ ซึ่งมันจะช่วยให้เราหายใจได้สะดวกขึ้น ลดอาการไอลงได้ช่วยนะคะ คือบางบางท่านเนี่ยอาจใช้แล้วอาจจะไม่ได้ผลอะไรเงี้ย แต่ทางเราก็โอเคมันช่วยได้อ่ะขอขอขอตัวไปจัดการกับลูกสาว จะกินอะไร จะกินอะไรคะไปไปกินให้มันหมดบ้านเลยไหม ไม่หมด จะไปกินอะไรอ่ะ อ่ากลับมาอัดคลิปกันต่อนะคะ <laughs> ไปจัดการอ่าลูกกิน snack เรียบร้อยแล้ว อ่าแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ช่วงอ่าที่เรารักษาตัวเองอยู่ที่บ้านเนี่ยเราอ่ะก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมออย่างเงี้ยค่ะออกไปตากแดดคือตากออกไปตากแดดนี่คือออกไปหลังบ้านนะคะ เราก็ไม่ได้ไปที่อื่นแล้วก็คือไปหน้าบ้านนิดนึงอ่าที่เพราะที่บ้านเราเป็นเป็น cul-de-sac อะค่ะก็ไม่ค่อยมีคนเนาะแบบว่าเด็กๆที่อยู่ที่นี่เขาก็ไม่ค่อยออกมาเล่นข้างนอกกันเท่าไหร่ ไปตากแดดอ่อนๆ ตอนเช้าตอนเย็นออกกำลังกายและที่สำคัญเนี่ย เราดื่มน้ำอุ่นกันเยอะมากนะคะ ซึ่งมันช่วยได้จริงๆ สบายคอนะคะ Stay hydrate เนาะดื่มน้ำเยอะๆ ที่เป็น liquid แล้วมีทิปอีกอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็ช่วงที่เราแบบแอนเนี่ยมี sore throat ใช่ไหมตอนที่ไปโคโลราโดนะคะแสบคอมากแล้วมันแบบรู้สึกมันมีเสมหะ กินยาแบบว่าแก้ไอยาอะไรที่เจ็บคอขับเสมหะอะไรเงี้ยมันไม่ออกแต่แอนเนี่ย ดื่มอ่า apple cider อะค่ะ เข้าไปหนึ่งช้อนนะคะ คือแบบสักพักเนี่ยมันจะเคลียร์คอเราอะค่ะ คือแบบเออขอโทษนะคะ คือแบบคือเสมหะเราเนี่ยคือหลุดออกมาเลยค่ะ ถ้าเกิดแบบว่าใครแบบว่ามีปัญหาเสมหะที่คอนะคะ ลอง apple cider ดูนะคะ เผื่อจะได้ผล อ่าถามว่าเราอะป่วยนานแค่ไหน คือซึ่งเราไม่รู้ว่าที่จริงอ่ะเราไปติดโควิดตอนไหนนะคะ คือหลังจากที่เรากลับมาจากอ่าโคโลราโดประมาณ สามถึงห้า วัน เรายังมีอาการแบบว่าขึ้นขึ้นลงลงใช่ไหมคะ แบบว่าตอนกลับมาเนี่ยจากโคโลราโดมันหนาวมาก แล้วกลับมาที่นี่คือแบบมันอุ่นเงี้ย ร่างกายแล้วก็ โอ้ ปรับเปลี่ยนคือแบบว่าการดีอยู่ไปวันสองสามวัน คืออาการกลับมาอีก มันก็เหมือนกับแบบว่าเออเราเดินทางใช่ไหมคะ คือประมาณ สามถึงห้า วันถ้าเกิดเรามีอาการแบบคล้ายๆ แบบว่าเป็นหวัดอย่างเงี้ยเราก็ไปไปตรวจอย่างเงี้ย คือพอเราไปตรวจคือผลมันก็คือเป็นเป็นบวกอะค่ะ นั่นแหละค่ะ เราก็เลย ซึ่งไม่รู้ว่าเราไปติดตั้งแต่แบบว่าก่อนไปบินไปแล้วก็ไปติดโคโลราโดกลับมา แล้วก็คือติดจากเครื่องบินคือปิดตรงไหนซื้อซื้อซึ่งเราไม่รู้เลยจริงๆอะค่ะ แต่ก็ นั่นแหละค่ะ แต่เราเวลาเราไปไหนมาไหนเนี่ยเราก็ดูแลตัวเองดีนะคะ เราก็ใส่แมสตลอดเวลาใช่ไหมคะ จะแบบว่าประตงประตูแล้วก็ไม่จับแบบว่าพ่นมือล้างมือจนมือเปื่อยกันเลยนะคะ มือนี่แห้งแบบโอ้สุดยอดเลยอะค่ะ แล้วอ่าอาจจะมีพลาดนิดหนึ่งตอนที่เราไปสกีเนาะเราแบบว่าไม่ได้ใส่แมสแต่คือเราก็ใส่อ่าอีที่อ่าเขาเรียกบาราบาราคาร่าหรือเปล่าคือออกเสียงว่ายังไงคือคุมหมดอะไรเงี้ยแต่นั่นแหละค่ะเราอาจจะมีพลาดตรงนั้นนิดนึง ซึ่งตามนั้นแหละค่ะถ้าถามว่าเราไปติดได้อย่างไรเราก็คือเรามีจุดเสี่ยงทุกอย่างตั้งแต่เราเดินออกจากบ้านแล้วยิ่งเราเดินทางไปต่างรัฐแล้วเราไปสถานที่โน่นนั่นนี่อย่างเงี้ยคือจุดเสี่ยงมันมีอยู่ทุกที่อยู่แล้วนะคะอ้าวมาอีกแล้วคือ snack นี่คือจะกินให้หมดบ้านเลยใช่ไหมคะ แล้วข้าวเที่ยงนี้จะได้กินไหมคะ
กิน
กินกินไหมคะ
กินค่ะ
พอแล้วมา
โอเค daddy บอกว่าพอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวกินไม่ได้เอาไปให้
อย่าตามใจอย่าตามใจพอ
daddy ให้ daddy เก็บไปเดียวกับ daddy นะคะเด็กอ่าแล้วก็อีกคำถามหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดอ่าถามว่าเราไปตรวจ พี ซี อาร์ มาแล้ว คืออ่าบางท่านก็ถามมาเนาะคือคุยกับเพื่อนกับใครอะไรเงี้ยเขาก็ถามบอกว่าติดสายพันธุ์อะไรอ่ะคือที่นี่เขาไม่ได้ตรวจเหมือนแบบว่าที่เมืองไทยมั้งอะไรว่าเออตรวจไปถึงขั้นบอกว่าอ่า เป็นติดสายพันธุ์ไหนอย่างเงี้ยซึ่งทางนี้คือเราไม่ทราบเลยค่ะว่าเราติดสายพันธุ์อะไรนะคะคิดว่า คงจะอัปเดตหัวข้อได้ค่อนข้างจะครอบคลุมนะคะ อาจจะไม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ก่อนที่จะจบคลิปเนี่ยคือก็ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ ก็ขออย่าให้ทุกคนการ์ดตกเหมือนครอบครัวเรานะคะ ถ้าเกิดว่าใครติดโควิดแล้วอยู่ในสถานการณ์ที่ติดโควิดอยู่ก็สู้ๆนะคะ เข้มแข็งอย่ากังวลค่ะทุกอย่างแบบว่ามันรักษาได้อะค่ะ ถ้าเกิดเรามีอาการอะไรที่ผิดปกติที่เราไม่คิดว่าจะดีลร่างกายเราจะดีลได้แล้ว คือก็ต้องรีบไปพบแพทย์นะคะ ซึ่งครอบครัวเราถือว่าดีมาก คือว่าอาการไม่หนัก คือแบบว่าอาการแบบ แบบเมามากอะค่ะ เบาอ่อนมาก ยิ่งที่ดาคือแทบไม่มีอาการอะไรเลยค่ะ อ่า ส่วนคุณแม่นี่คือจะหนักตรงที่แบบมีเจ็บคอแล้วก็อ่อนเพลียนิดหน่อย ส่วนคุณพ่อก็ เขาแข็งแรงอยู่แล้ว ก็มีอาการไอเป็นหวัดทั่วไปอะไรเงี้ยค่ะ เราก็รักษาไปตามอาการเนาะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราฉีดวัคซีนด้วยเนาะ
ตูดฉีกค่ะ
ที่ดาก็ฉีด flu ด้วย
เห็นไหมเมื่อวานตูดออกเลือดเลือดตูดออกเลยเมื่อวานไปกินน้ำน้อย
เราพ่อแม่ลูกก็ครบ วัคซีนโควิดสิบเก้าครบแล้วก็ flu
ธิดาต้องกินน้ำเยอะค่ะ
วัคซีนเราก็ฉีด ซึ่งอาจจะช่วยให้อาการมันไม่หนักหนาคือบางคนมีถามมาว่า
เจ็บไหมตูดเลือดเห็นไหม เจ็บไหมคะ
เฮ้ย คุณฉีดแบบวัคซีนแล้ว แล้วทำไมคุณยังยังติดได้คือ
ต้องกินน้ำตูดเจ็บ เวลาขี้
อ่าบางคนอาจจะยังเข้าใจผิดนะคะว่าอ่าฉีดวัคซีนเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ติดนะคะ
โอเค เข้าใจไหมคะ
เราก็ยังมีโอกาสติด <laughs> ติด
ไม่เจ็บ
แต่ว่าอาการมัน
ตูดเลือดนะนะ
อาอาจจะไม่หนักหนาสาหัส
ตูดนะคะเวลาขี้อ่ะ
นี่แหละเราก็แบบแอนก็ไม่ได้ฟันธงอะไรนะคะ
โอเค
ที่ที่พูดมาเนี้ยก็คือมันก็แลกจากประสบการณ์เนาะถามหมอบ้าง
ต้องกินน้ำค่ะ
แล้วก็อ่านจาก ซี ดี ซี บ้าง อ่านจาก Google บ้าง ซึ่งเราแบบว่ายิ่งมีประสบการณ์ที่เราติดโควิดโดยตรงอะไรเงี้ย
โตโซ โตโซ
เราก็สามารถแบบว่าเล่าสู่กันฟังได้
นี่กระเป๋าเลย ยาวค่ะ
คือซึ่งร่างกายแต่ละคนมันดีลกับโรคนี้คือแตกต่างกันอยู่แล้วอะค่ะ
โตโซ
อยู่ที่ว่าร่างกายเราจะเป็นไปในทางไหนเนาะ คือคนนู้นอาจจะเป็นอย่างนั้น คนนี้อาจจะเป็นอย่างนี้ แต่ทางนี้ทางนั้นก็ขอให้ทุกคนอย่ามีอาการสาหัสนะคะ
โตโซ
ขอให้รักษาสุขภาพดีๆ รักษาสุขภาพตัวเอง และคนที่เรารักรอบๆข้างนะคะ สุดท้ายแล้วก็ไม่ท้ายสุดนะคะ และอีกอย่างหนึ่งคือเราจะเปลี่ยนช่องของเราเป็น The Pak Family นะคะ ชื่อเดิมคืออะไรอะ Sam Ann and Sam The Art of Living to Life in One นะคะ ซึ่งมันก็ยาวไปและอีกอย่างตอนนี้คือครอบครัวเราสมบูรณ์เราแบบว่ามีพ่อมีแม่มีลูกแล้วเราก็อยากจะเปลี่ยนเป็น The Pak Family นะคะ ก็คือ Pak นี่ก็คือผักไขมายานะคะ คือย่อมาก็คือ The Pak Family นะคะ ถ้าทางเราก็ขอขอบคุณทุกๆท่านมากๆนะคะ ที่รับชมติดตามคลิปของเราอย่างเรื่อยๆมานะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปของเรานะคะ ซึ่งแอนเนี่ยจะทยอยลงให้ดูเป็นช่วงๆนะคะ ซึ่งเป็นทริปที่เราไปเที่ยวโคโลราโดมาเป็น ski trip นะคะ แล้วก็แวะไปเที่ยวหาเพื่อนๆที่เราไม่ได้เจอกันตั้งนานแล้วประมาณ
ระวังระวังสมุนค่ะ โลก
หกเจ็ด ปีอะค่ะ คือนั่นแหละค่ะ แล้วก็เป็นการสกีครั้งแรกของธิดานะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ ในในปีใหม่นี้สุขภาพแข็งแรงเนาะมีโชคมีลาภ
Chicken soda ลูก
คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งทุกๆอย่างนะคะ
ระวังมันหกนะ
แล้วก็ท้ายสุดจริงๆแล้วขอบคุณที่รับชมติดตามค่ะ
ระวังมันหก
สวัสดีค่ะ บาย